คำต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นคำที่แสดงถึงความอนุรักษ์นิยม ความที่ยังมีอะไรคลาสสิก มันเป็นท่าหักคอม้ากระตุกคอม้าหรืออย่างไรนะครับ ผมจะนึกถึงหนังที่ The Rock เล่นนะครับ นั่นก็คือหนังเรื่องนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์หรือว่าตอนที่ทำคอนเทนต์ออกไปนะครับหนึ่งในคำถามที่จะมาบ่อยๆ ก็คือ พี่ครับแสลงคำนี้แปลว่าอะไร พี่ครับแสลงคำนี้แปลว่าอะไร จัดให้เลยครับ เดี๋ยววันนี้รวบรวมมาให้นะครับว่าใน NFL เนี่ยเวลาที่คุณดูเวลาที่คุณอ่านเนี่ยเขามีคำศัพท์แสงแสลงอะไรมาใช้กันบ้าง รับรองแซ่บแน่ๆ แปลโดยอาจารย์สุเมธครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
สวัสดีครับพี่สุเมธครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับตั้ม
โอไฮโอโกไซมัสนี่ <laughs> ตัวอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าส่งฝากคอนเทนต์นี้มาไว้นะครับอาจจะได้เป็นการแสดงออกว่าผมคิดถึงพวกคุณนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหม เออ อืมนี่
รักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
ถ้าเกิดสมมติไปเกาหลีนี่ต้องสลังเฮโยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยฮะเฮโยเลยฮะ
อา <chuckles>
ขนาดนั้นเลยครับไปถ้าเกิดว่าไปลาวไปอะไรงี้ก็จะเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ
อาๆ
<chuckles> แต่ทั้งนี้ครับพี่สุเมธครับในเรื่องของการพูดคุยกันเรามีเรื่องของภาษาเข้ามาอย่าง
<chuckles> ครับ
เป็นนัยยะสำคัญทีเดียวนะครับหนึ่งในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเวลาเราจัดรายการตอนไลฟ์กันทุกคืนวันอังคารเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องตอบคำถามแปลกๆทั้งหลายคนก็ไปสรรหามาคิดว่าเรารู้เยอะแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับเราแค่พอรู้แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านเราเร็วเราก็เลยตอบได้วันนี้นะครับเหล่าบรรดาศัพท์แสงแสลงต่างๆครับพี่สุเมธใน
อา <chuckles> <chuckles> อา
NFL เราจะรวบรวมนำมาบอกเล่ากันว่าแต่เวลาที่พี่สุเมธบรรยายเวลาที่พี่สุเมธติดตามเนี่ยแสลงมันเยอะไหมพี่ใน NFL เนี่ย
คือจริงๆเยอะนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราดูเราฟังเราอ่านมาเยอะๆเนี่ยมันก็ค่อยๆสะสมๆจนทำให้โอเคมันก็ค่อยๆเก็บๆๆถึงแม้ว่าจะเยอะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนานๆทีอาจจะเจอคำที่แบบอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูอาจจะต้องมีเอ๊ะมีเอ๊อะอะไรสักพักหนึ่งแต่ว่าพอเริ่มเรียบเรียงได้อ๋อเราก็เข้าใจแล้วมันคืออะไร
อืม ครับ ดังนั้นวันนี้เรารวบรวมกันมาเลยนะครับเอาที่พอเห็นกันบ่อยๆแต่ไม่ใช่เห็นกันดาษดื่นนะเอาพอแบบโผล่มาบ้างนานๆทีเวลาเจอจะได้แบบโอ้โหมันคืออะไรวะขนาดนั้นนะครับวันนี้จัดไปครับ
อา อืม
เริ่มต้นกันที่คำคำนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับคำว่า dead zone หรือว่า fall down territory ครับดูแล้วงงใช่ไหมว่าแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรอย่างครับอาจารย์ครับ
คือเอางี้ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจง่ายๆคือพื้นที่กักอะ
อืมอืม
คือ จะเตะ field goal มันก็ เขาเรียกว่าอะไรไกลเกิน ทั้ง
ครับ
ถ้าเกิดจะใช้วิธีการเตะ punt มันก็เหมือนกับว่ามันใกล้เกินไปโอกาสที่จะฝังก็ยาก
อืม อืม
วิธีการแก้ของทีมต่างๆปัจจุบันก็คือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ยเขาก็ใช้วิธียอมเสียโทษถอยมาหน่อย
อืม
เพื่อที่จะเตะฝังได้
ครับ อืมนะฮะจำเอาไว้นะครับ Dead Zone ครับพื้นที่กั๊กกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปลำบากแล้วนะครับ
อืม ก็ไปไม่ถึง
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
คำต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นคำที่แสดงถึงความอนุรักษ์นิยมความที่ยังมีอะไรคลาสสิกเก็บเอาไว้ในเกม NFL เกมที่มีมูลค่าเป็นหมื่นล้านเหรียญนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรมมากมายกับไอ้แก๊งแก๊งนี้ครับ Chain Gang ครับ
คือใน NFL เนี่ยสิ่งที่ยังอนุรักษ์อยู่ก็คือพวกบรรดาแก๊งถือโซ่ทั้งหลายแหล่ก็คือ
อืมๆ
เขาจะถือไม้วัดระยะ10หลา ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
ศัพท์ที่เรียกก็คือ Chain Gang เขาจะมีหน้าที่ในการที่เวลาที่สงสัยเนี่ยก็จะมีพนักงานวิ่งมาจากข้างสนามถือไอ้เจ้าป้ายถือเจ้าโซ่เนี่ยแล้วก็มาวัด
อืม อืม
ดูว่าได้ระยะ10หลาที่ต้องการหรือยังอันเนี้ยมันเป็นความคลาสสิกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีสามารถที่จะ
อืม
ทำได้แล้วนะในการที่จะอาจจะฝังไมโครชิปไปที่ลูกฟุตบอลหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีแต่ Chain Gang เนี่ยเขายังถือว่าเป็นความคลาสสิกยังเก็บเอาไว้อยู่
อืมนะครับผมเป็น Chain Gang เนี่ยเป็นแก๊งโซ่ก็ดีแล้วนะครับอย่าเป็นแก๊งลูกโซ่นะครับ <chuckles> เดี๋ยวจะซวยกันหมดนะฮะ <laughs>
โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คำต่อมาครับพี่สุเมธครับคำนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับอเมริกันฟุตบอลผมจะนึกถึงหนังที่ The Rock เล่นนะครับนั่นก็คือหนังเรื่องนี้ครับ Gridiron Gang
อืม อะฮะ
ไอ้คำนี้เนี่ยแหละทั้งการอ่านแล้วก็การออกเสียงรวมทั้งความหมายมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ Gridiron Gridiron หรือว่าอ่านว่า Gridian ยังไงครับอาจารย์ครับ
<chuckles> คืออย่างงี้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นชื่อที่เขาเรียกสนามฟุตบอลนะ ว่าเนี่ยเป็นทางจะเรียกว่าอะไรแล้วแต่ที่ตั้มพูดจะ
อืม
Gridiron หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
เวลาพูดถึงชื่อนี้พี่เองก็นึกคล้ายๆกับตั้มเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันชื่อเหมือนหนังไอ้ที่
อืม
The Rock เล่นเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
นะฮะดังนั้นมันแค่เรียกสนามฟุตบอลเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ใช่
คำต่อมานะครับนี่คือคำว่า horse collar tackle นะครับแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเพราะมันเกี่ยวอะไรกับม้ามันเป็นท่าหักคอม้ากระตุกคอม้าหรืออย่างไรนะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับคำคำนี้มันเป็นเรื่องของโทษในการลงโทษครับพี่สุเมธคุณผู้ชมครับ
คืออย่างนี้คำว่ากระตุกคอม้าเนี่ยในศัพท์แสงของอเมริกันฟุตบอลเวลาที่กรรมการโยนโทษมันหมายถึงการที่ ผู้เล่นทีมรับเนี่ยไปคว้าที่แถวบริเวณคอเสื้อของผู้เล่นทีมบุกแล้วกระตุกลงมา
อืม
เขาเรียกว่ากระตุกคอม้าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่เฉพาะแค่การไปดึงที่บริเวณ
อืม ครับ อืม
เขาเรียกอะไรบริเวณเสื้อแล้วก็ดึงลงมาอย่างเดียวปัจจุบันเนี่ยไปแค่แตะอยู่แถวบริเวณที่เป็นเบอร์อะแล้วดึงลงมาก็ถือว่าเป็นโทษกระตุกคอม้าแล้วนะ
อืม นะครับผมดังนั้นเนี่ยทั้งคอทั้งไหล่แล้วก็ทั้งหลังเลยนะครับดังนั้นอารมณ์คอบ่าไหล่ห้ามกระตุกนะครับไม่งั้นคุณจะโดนท่ากระตุกคอม้านะฮะ
ครับ <laughs> อืม
Horse Collar Tackle ครับ <chuckles> ตลกดีไหมเออนะครับมากันที่หมวดตัวเตะกันบ้างนะครับหมวดเกี่ยวกับการเตะกันบ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมี2คำที่โผล่มาอยู่เสมอๆนะครับคำแรกคือ
ครับ
Ice the Kicker คำที่2คือ Muff Kick หรือว่า Muff Punt นั่นเองครับพี่สุเมธครับ
ครับคืออย่างนี้คำแรกเนี่ย Ice the Kicker ก็คือการที่เวลาที่ตัวเตะจะเตะในสถานการณ์สำคัญเนี่ยอย่างเช่นการที่จะเตะในช่วงที่จะเสมอขอโทษ
ชี้เป็นชี้ตาย
ใช่เตะตีเสมอหรือว่าจะเตะเพื่อให้ทีมชนะอะไรต่างๆเนี่ย ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหัวหน้าโค้ชเนี่ยจะมีการเรียกเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าทำลายสมาธิอะ
อืม
กำลังแบบเตรียมตัวลงไปจะเตะแล้วปรากฏว่าจะเตะอ้าวกรรมการบอกว่าอ้าวฝ่ายตรงข้ามเขาโยน
ครับ อืม
สัญญาณในการขอเวลานอกหรือให้สัญญาณในการขอเวลานอกตรงเนี้ยเป็นการที่ทำให้ตัวเตะเสียสมาธิอันนั้นคือคำแรก
ครับผม
ส่วนไอ้ muff kick หรือว่า
อืม
muff punt หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวรับลูกวิ่งย้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น kick แต่ kick off ปัจจุบันมัน อาจจะ muff ยากหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิดจากการ
ครับ
punt ก็คือเตะมาแล้วตัวที่รับลูกวิ่งย้อนเนี่ยทำลูกหลุดมืออันเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม
muff punt
อืมนะครับอันนี้เนี่ยใช้เวลาล้อเลียนคนทำของหลุดมือนะครับ
อืม
<chuckles>
<laughs>
นะครับผมเอาละครับเดินทางมาถึงช่วงกลางคลิปแล้วนะครับมากันที่หมวดตัว P บ้างนะครับหมวดตัว P ก็มีหลายอย่างทีเดียวนะครับเกี่ยวกับของกินซะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคำแรกนั่นก็คือแพนเค้กนะครับดูซิว่าหวานจ๋อยขนาดนี้เนี่ยมันจะหมายถึงอะไรหรือว่าคำที่เราคุ้นเคยอย่าง
<chuckles> อืม
Pick Six จริงๆแล้วคุ้นเคยแต่เข้าใจกันถูกไหมและคำสุดท้ายครับ
อืม
Pig Skin เกี่ยวอะไรกับหนังหมูเกี่ยวอะไรกับแคบหมูในเกม
<chuckles>
NFL พี่สุเมธต้องตอบแล้วครับ
คือแพนเค้กเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการบล็อกเปิดทาง เพื่อที่จะทำให้ทีมรับเนี่ยเสียจังหวะคือพูดง่ายๆว่า
อืม อืม
แบบเปิดแบบแหวกอะไรทำนองเนี้ยอันนั้นคือคำแรก
ครับ
Pick Six อันนี้คิดว่าคงจะคุ้นเคยกันดีคือการ intercept แล้ววิ่งย้อน
อืม
touchdown อันเนี้ยเรียกว่า Pick Six
ครับ
นะครับ ส่วนคำว่า Pig Skin เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราไปสังเกตได้ดีนะลูกของอเมริกันฟุตบอลมันจะมีเป็นเขาเรียกมีเป็นพื้นที่ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำแต่ว่าเรียบนะแต่ลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับหนังหมูอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นศัพท์ที่เขาใช้กันว่าโอเค
อืม
Pig skin หมายถึงพื้นผิวของลูกฟุตบอล
อืม นะครับผมดังนั้นไม่ต้องนึกอะไรกันเยอะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาไม่เอามาใช้แล้วนะครับเด็กๆน้องๆครับเนื่องจากว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ไปแล้วด้วยแล้วก็มันอาจจะไม่เหมาะควรเท่าไรที่สำคัญมันไม่ทนแล้วครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหนังอื่นๆแล้วนะครับแล้วก็ผสมกับยางเอามาทำเป็นลูกอเมริกันฟุตบอลนะครับดังนั้น Pig Skin ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ครับ
ยอดกันจากคำว่า pick six ที่พี่สุเมธพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ pick ในตัวนี้เนี่ยอาจจะหมายถึง intercept ก็ได้ แต่มันมีอีกหนึ่งอากัปกิริยาที่คล้ายๆกับ intercept นะครับ มันเป็นกิริยาที่ตัวรับเนี่ยนะครับทำเก็บ turnover จากตัวรุกแล้วไปเข้าสู่ touchdown ได้ มันจะมีคำหนึ่งคำนั้นก็คือ scoop and score ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ จำไว้ได้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าถ้าเป็นการ intercept แล้ววิ่งย้อน touchdown เรียกว่า pick six แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามคือทีมรับสามารถเก็บลูก ที่ fumble วิ่งย้อนกลับไป ทำ touchdown เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า scoop and score
นะครับง่ายๆนะครับ pick six intercept ครับส่วน scoop and score คือ fumble ครับ
ใช่ครับ
มาที่หมวดตัว S แล้วนะครับแน่นอนครับมาช่วงท้ายแบบนี้ไปกันไวๆเลยนะครับคำแรกพี่สุเมธพูดแทบทุกเกมเลยนะครับพูดบ่อยมากคำว่าไอ้ปืนสั้น
<chuckles> อา
shotgun ครับพี่สุเมธ
คือ shotgun ก็คือการที่ quarterback เนี่ยถอยออกมาจาก center เนี่ยประมาณ 4-5 หลา แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วแผนเนี้ยจะเป็นการขว้างเสียเยอะ
ครับ ข้อดีคือก็จะป้องกันการ blitz ด้วยนะครับซื้อเวลาได้แต่ข้อเสียระยะที่งอกออกมานั่นเองนะครับสำหรับการเล่นแบบนี้ไปกันต่อที่หมวดตัว S นะครับคำนี้อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดเป็นผมผมจะนึกถึงวงดนตรีเป็น Alternative
<chuckles>
Fantasy มากในยุคที่ผมวัยรุ่นกับ
อะฮะ
Smash Mouth ครับพี่สุเมธ
อืม คือตรงเนี้ยถ้าเป็นฟุตบอลสมัยเก่าอะจะใช้ศัพท์หรือว่าได้ยินคำศัพท์เนี้ยบ่อยมันจะเป็นการที่ทีมใช้เกมการวิ่งเยอะๆอะเขาจะเรียกว่า
อืม
Smash Mouth และอีกคำหนึ่งที่จะต่อเนื่องมาก็คือการวิ่งแบบ
อืม
North and South ก็คือลักษณะการวิ่งแบบ
อืม
ทะลุทะลวงตรงกลางตรงๆไม่ต้องวิ่งอ้อมซ้ายอ้อมขวาเพราะฉะนั้นมันจะมาคู่กันระหว่างคำว่า Smash Mouth แล้วก็ North and South ก็สรุปง่ายๆก็คือคำเนี้ยมันใช้สำหรับทีมที่เน้นการวิ่งเป็นหลัก
ครับ ดังนั้นเวลาวิ่งไปก็จะมีตัว S โผล่ขึ้นมาอีกคำหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีกก็ได้หรือตัววิ่งก็ได้หรือใครก็ได้ใช้เทคนิคนี้ได้หมดนะครับนั่นก็คือ spin การหมุนแบบ360องศานั่นเองครับ
<laughs> อะ
ไม่ว่าจะทวนเข็มตามเข็มเรียกแม่งสปินเข้าไปหมดนะครับสองคำสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับมากับหมวดนี้นะครับไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยมันควรจะใช้ปิดเกมไหมแต่ผมว่าก็ดูเท่ดีนะครับกับคำว่า
อืม
victory formation ครับ
คือมันจะเป็นการที่เรียกสำหรับ play ที่ quarterback จะคุกเข่า ในสถานการณ์ที่ทีมพูดง่ายๆว่าชนะเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยเรียกว่าเป็น Victory Formation คือเป็นสิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงชัยชนะ
นะครับผมก็คือว่าเวลามันหมดแล้วแหละยังไงก็ไม่ทันแล้วแต่ก็รับบอลปุ๊บคุกเข่าซะเลยปล่อยจบไปนะฮะโอ้อยากเป็นคนทำแบบนั้นจังเลยในซูเปอร์โบว์
อืม อา ใช่ อืม นี่อันแน่อันแน่
<laughs> ทั้งนี้นะครับก่อนจากขอเพิ่มอีกคำเดียวครับด้วยความเมามันเลยนะครับเป็นคำที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นอาการที่ผมชอบและผมเชื่อว่าคนที่ดูอเมริกันฟุตบอล
เออ
NFL เนี่ยจะชอบอาการนี้กันที่สุดแล้วนะครับกับคำคำนี้ครับ hit stick ครับ
คือถ้าเอาแบบภาษาไทยเข้าใจง่ายๆคือโป้งเดียวจอดตั้มคือหมายถึงว่าเป็นการอัดแล้วฝ่ายตรงข้ามนี่หยุดกึกแล้วถ้าจะให้ดีก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามผิดพลาดอันเนี้ยยิ่งดี
นะครับนั่นก็คือการ tackle นั่นเองครับ tackle แบบขำๆแบบวิ่งชนออกไม่ได้ต้องประมาณแบบว่าขาดครึ่ง
อา
<laughs>
<laughs>
โอ้ประมาณแบบว่าเสียบเข้าไปเนี่ยขาดครึ่งน็อกไปเลยทางที่อย่างที่พี่สุเมธบอกเนี่ยโหม่งไปปุ๊บแล้วบอลเนี่ยมันกระแทกหลุดออกไปเลยแบบนี้เปลี่ยนการเป็น fumble นั่นแหละถือว่าเป็น hit stick ที่ถูกต้องตามตำราส่วนหลายคนงงครับว่า stick ตัวนี้มันมาจากอะไรมันมาจากติดเหนียวแน่นหนึบไม่ใช่นะครับ
<laughs>
stick ตัวนี้มันมาในยุคหลังแล้วเพราะเป็นปุ่มเกมครับแปลง่ายๆเอาที่เข้าใจง่ายๆก็คือว่าตอนที่เกมมันพัฒนาไปแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มมีกดสูตรอะเอาแบบนั้นแล้วกันที่แบบกดปุ๊บแล้วมันชน
อืม
tackle หยุดปึ้งเลย
อาใช่
นั่นแหละครับที่มาที่ไปของ hit stick ครับเวลาผมพากย์ผมก็คงบอกว่าแบบกดสูตรติดหรือไม่ก็แบบควงจอยอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ อันนี้ ใช่ๆ
เอาละครับต้องขอบคุณแรงบันดาลใจจากคุณผู้ชมนะครับตอนที่ทำคอนเทนต์ตอนที่ดูไลฟ์กันเนี่ยนะครับแล้วก็ถามเข้ามาวันนี้รวบรวมนำมาบอกเล่าแล้วนะครับเอาล่ะดูแล้วนำไปโม้ต่อได้นะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะฮะเช่นกันกับ QR ที่โผล่ขึ้นมาก็สอยได้เลยนะครับ5 บาท10 บาทเอาหมดแล้วฮะชั่วโมงนี้แล้วฮะ
อื้อฮือ
โอเคเวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณพี่สุเมธด้วยนะครับวันนี้ที่มาเป็นครูบาอาจารย์ให้เราอีกหนึ่งรอบ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาพิมพ์เต็มไปหมดเลยพี่สุเมธพูดผิดครับ
โอ้โฮ ยินดีครับ ยินดีๆ อา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแชร์กันได้
ฮะแชร์กันได้ฮะจะได้มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยกันนะครับ
แชร์กันได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับความรู้หรือว่าได้รับแง่คิดอะไรต่างๆแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปวันนี้ผมกับตั้มลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ